ก้มหน้าอย่าง
อ๋อไปพอซ่านี่ก็
อันทางนี้ลบออกไปแหมข้างบอก
อันนี้มีตัวละตัวนี้นะ
ใน
ตัวนี้มีตัวละ
ดู
จะลอกไว้คนบอก
อ๋อเอาตัวนี้เอาคือพอ
ไม่พอกะ
ถ้าเอาก็เอาถ้าเอาจะเอา
มาอ่านมันอ่านจะได้
ได้
เอาเอาไปเนี่ย
ฮะ
เอา เอา
เอาแล้วนะ
เอา ในพอไหมพี่พอหมดละ
อันนี้ไป
ถ้าหกมาชื่อนี่แกะจี้เลยแหมราคา
แม่นมันจะเป็นยางมันก็ไปแหมยาง
แม่นอยู่
นั่นอย่าง
ยังหูเยอะอะ เขา
ขายอีม่วนดีนะ
ถ้าเขาเอาไปขายอ่ะผมเอาจ้างถ้าเขาแกะใช้อ้อยแล้วค่ะมันก็แหมยางนะ
อย่าง สูงออกไปอย่าง
ยิงเขาจามแล้วทำให้กวางนะไปแหมยาง
เอาอันนี้กระลับเม็ดวัดได้
เขาลุ่มเงาเขาลุ่มเงา
เงา
เขาลุ่มเงาเนาะเขาบนต้องอ่าน
พ่อเขาลูก
เขาบนเงาจริงกู
เดี๋ยวก่อน
เอาบีก่อนนะ
อาเก๋แกมาบี
มา
แข่งพูดแข่งกัน
ของแม่บ่มีกระป๋อม
ปากก็ดี โอ้ปากเฮ้ย
มีกะของแม่พี่ตัว
ยาหน่อย
เราในก๊อกนี่ตัวนี้ช่วยมาเจ้าเนี่ย
ใน โยนโฉมโยนโฉม
อัดแล้
เอาแล้วอำนวยยิ้มเอาละหน่อย
ว เอาแล้วเอาแล้ว
เอาละครับ
เอาแล้วครับ
วัดกล้อง
250 ครับ
นะ
วัดกล้องวัดกล้อง
มันปุ๋ยน้องนะ
เอาละครับเอาละครับออกมาแล้วครับตัวแรกป๊อด
มา ส่งมา
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ดู โอ้ ย
สอบก็ครับสอบก็อีก
อันนี้ตัวใดก็ไอ้ถ้าซอง
มีไปเดียว
น้ำกอเบอร์บี
ตัวร้อยครับนี่ถ้าซองอ่ะตัวร้อยนี่
อ๋อซองตัวร้อย
น้ำกอเบอร์บี
เนี่
ป้าด
ปลาไปแวว
อำนวย 250ครับขายเดียวเนี้ย
ส่งมาเฮ้ย
แล้วตาใครตามมัน
เดี๋ยวยังไม่ได้พอง่ายใจเย็นใจเย็น
อ้าว แกะต่อไปแกะทำตัว
เนี่ย
มา
ละ
เดี๋ยวขอให้เกก่อนเนาะ
ตัวแรก
เจียกหายไปไหนหมดมูไปเฮ้ย
เอาแม่เอาแม่มาละกล่อง
ป่าถ้ามึงเฮ้ยขุมทรัพย์น้ำแค้ได้ละหนึ่งตัว
งามเนาะ
งามอ่ะงามงาม
งามอยู่หรอ
งามกว่าตัวนี้
กว่างามอ่ะ
250มา
มา
ขายเด้อฮะ เอาไปเล่นได้นักอะไรนี่ก่อนนะยังหันจะหันปีแล้วก็ได้กันได้ตังกันตะพืชตะพือ
ไปกัน มีกระสุ่มเฮาอะเนาะเน็ตเนาะ
มีใครพิษมีพิษหวังนะปีแล้วนี่นะ
เราเมื่อคืนในแววเราออนมันตึกอยู่หน้าบ้านทุกวันเนี่ย
ทีนี้เอาแอลหกโศกเนาะ
เนาะเออ
ปุ่นละ
งามมั้งกะ
เดี๋ยวเอา รถไป
จวนไปไอ้นั่น
งานกว้างเลยกะ
อืม
พบโชคขอจน วัน การพัด ซุกนี่โม่
ตัวที่สอง
เขาบอกไปอยู่นะ
เจ้ามาแล้วแต่แล้ว
แม่
โอ้
เป็นยังนี่เป็นยัง
ตัวนี้
มันสั้นเขากับจนสั้น
แต่ตัวมันยาวนะ
มันหันเนาะเอาระบาดอีก็ได้
มีสองตัวก็ไอ้สอง
ตัวหัวใหญ่นี่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
หัวใหญ่ตัวใหญ่
ประมาณ ธรรมดาการซอง
พ่อบีบวกเหรอ
เนี่ยแยงมา
ธรรมดาการซอง
พ่อบีบวกของไอ้ตัวร้อน แล้วก็บอยบอกมาแต่นู
ผมเบื่อ
กี่เอาเฮ้ยน้อยพอมันพออ่ะ
ต้องไม่ อันนี้มันสีมันงุ่ม
อันนี้บีบวกมันจะงามเท่าบีตัวบีก็
เป็นของมันทำลาย สไตล์ของมัน
อันนี้ก็งาม
หัวใหญ่บ่
อ่ะเอาหลาย
เล่นกวางหัวใหญ่เล่นกวางหัวใหญ่ไปก่อนนะฮะนะ
เอาหลายเอา
หลายๆโอ้ยแล้วก็สู
ที่เปิดติดเบอร์เนี่ยน้อยต้องไม่ว่ามันเด้อ
เอาบ่าเอาหมดนี่ก็บ่า
นะ
เอาหมดนะกะ
เอาหมดเนี่ย
หอย
ไอ้ก็เอาหมดนี่กะ
ต่อไปเดี๋ยวว่าหอยหอยหนุ่ย
ไอ้น้อยจะให้ผมช่วยแกะก็
ไอตัวแม็ก
แค่คนเดียว
เออ
เอาไอตัวไว้ออกไว้ก่อน
มีอื้อแล้วนะ
รุ่น
มีแต่รุ่นคนเดียว
อ๋อเอาเลยเอาเลยเอาเลย
งามเนาะเก๋
แม่แม่แม่แก
งามงาม
งามกะ
เอาละครับบีครับเยอะบีแล้ว
นี่หัวมันไง กวางหัวเอียสอบ
ไปเก๋ตัวไอตัวก็งามน่ะนั่นน่ะน้อยล้อขึ้นอ้อยแล้วแหละ
จนกันบ่
รุ่นคนเดียวอะ
อยู่คนเดียว
จนกันบ่จนกันบ่
แดงแดงแดง
งามงามเลย
ปาดโต้เฮ้ย
หยัง
เดี๋ยวอะ
กลายเป็นกวางรุ่มไปเหี่ยละ
หยัง เออ แม่ช่วย
แกะออกมาไปรุ่ม โด
งาม
อ่ะ
ของไอ้หนุ่ยก็งามตัวเนี้ย
ตัวนี้งามหนุ่ยตัวนี้เหมาะตัวนี้เหมาะ
โอเค เฮ้ย
เขาลุ่มเลย
เก๋เก๋แม็ก
โอ้สุดยอดเก๋เฮ้ย
แม็กไว้เหียแยกออกไอตัวแก้แล้วของตัว
ไหน
เก๋เฮ้ย
ผมเหมาะแล้วผมได้ตัวนั้น
วัดเขาบนมุงขนาดเนาะ
ถือนี่เจ็บ
แค่น่ะแววเนาะเนาะเขาบนมันน่ะ
เจ็บตัวนี้เจ็บ
นี่
เนาะพอเนาะแต่เขาพ่อเขาลุ่มกันวะ
เนี่ยเจ็บ
ต้องพอมันเขาบนน่ะ
เจ็บเจ็บ
อันลุ่มอย่างเดียว
ใจอู้ถึงมันงาม
ไปเลย
งามงาม
อันลุ่มอย่างเดียวอันลุ่มอย่างเดียว
เจ็บเจ็บ
ไปใส่บีน่ะนั่นนะ
อ๋อใส่นี่ก้า
เจ็บเจ็บพอแล้วนี่ก็ดีแล้ว
ใช่ละใช่ละมา
หัวใหญ่เนาะ
อ๋อหัวมอง
ใส่บีต่างหากนะเนาะพอเนาะ
โอ้
ได้ดี
ใช่บีตัวลอยเนาะปักว่า
ตายละ
มากะไปก็ได้มาซองเอามาซองเอาเด้อตาไปตามมันนะ
เลยวันนี้มึงขายแหงมัน 400มึง2-3 วันพุ่นเนาะนี่ก็กลัวมึงเนาะ
เกี่ยวอะ
ตาไปตามมัน
เออไปแล้วไปซะอ้อยไหน
บื้อเราไปซองอ้อยไหนอ๋อ
ปันเลย
ที่ไหนป้อปะเลอะนั่น
ซื้อปลาร้านเหรอ
ฮะ
ตะไดน่ะ
ไป
โอ้ย
อันนี้อะไรวะ
พ่อเขาตัวนี้เหรอ
กวางเขาเสียม
ตาไปตามมัน
ซ่อมกวางเขาซ่อม
ธรรมดา
เขาเนาะ
พอปลายปืนถ้าน้องงอนขนาด
เออ
เขาซ่อม
มา หาขอเอา
แม็กตีป้อม
หาขอมาบ่ หาผมได้
เอาสลับ
ผมเอาหาแกะตัวเองกำแล้วเนี่ยแกะคนเดียวมั้งเนี่ยอ๋อ
ก็ของมันน้อยตัวนั้นก็ได้แล้วเก๋
หาขอแกะตัวเถอะ
ว้าวว้าวว้าว มาได้มาได้อันนี้เข่าเสียม ตีมันอย่างนี้ป่ะพอแล้ว
กวงอีลุ่มเออ
ทีม
อีแม่มันอยู่นี่
มันบีบัวผมแก้เลย
มันบอกให้เอา
ก็มาถ่ายใกล้ๆแล้วเขาเสียมคือจะได้
ตัวแม่
เข่าตรงนะ
350
กวางเขาตรง
วางเข่าตรง
กวางอันนี้คือกวางเขาเสียมไหมเนาะ
วางเข่าตรง
เขาตรง
เน็ต
เออกวางเขาตรงไปเลยงอนตำลุ่มงอนขนาด
เดี๋ยวนะ กวางหากินกันแค่ตังค์อ่ะ กวางต้องกินแค่ตังค์กันก่อนหน่อย เนาะนี่เลยอย่าปุ๊บปีนให้กี่ อ๋อนี่เห็นนะตัวงามกี่เนี่ย
ป้อมพ่อแม็กแล้ว
ตัวนี้หายไปขายละอ่อนนะเนี่ยหาแน่ละอ่อนเลย
ห้อยหน้าบ้านมันถึงมีโอ้โถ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 
ตัวหาเป็นปุ๊กเลยนะ
เพราะเขาลุ่มเหรอ
นี่กะ
เอาก็เอา
เออตัวนี้ก็งาม
เขาลุ่มจากงามแต่
ไอ้น้อยมันจะได้ซองนะเนี่ยไอ้น้อยจับไปเลย
ยับไปเลยอ่ะนี่
ป้อมหยัดเธอเอาหมดนี่ก็เอาก็เอานั่นกะมันว่าอีอ่ะ
มา นี่ โอ้
ตัวนี้งาม
มา
ป้อมถ้าเอาไปไล่สดตัวไล่สดเมื่อคืนเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวตัวประมาณตัวใดนี่
200
100ปลายขึ้นว่า108 109 อะไรเนี่ย
เยอะไหมลิง
แต่ว่าเจ้า
อืม
ซ้ำขึ้นกล้องเห็นตัว
ทรง
บีนะ ประมาณ 105
ด่ะหน่อย
มันอยู่ตีทรงไงพี่มันอยู่ตีทรงถ้าทรงงามก็
108นะ อืม
ด่ะหน่อย
งาม แต่ถ้าเนี่ยตัวซื้อบนมาตัว 300
ตอนอย่างสู้แล้วเนี่ยนะ
ฮะ
400แล้วทรงมันบ่ได้ก็บ่ได้ขาย
ตอนอย่างสู้แล้ว
แกออกมาไหมเอากินกินเนี่ยกินกินเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดอกแววพอมันขาด
กินสตางค์ก่อน
นั่นป่านลุง
ปีแล้วไอ้เก๋ก็ได้จะอี้ไปตัวหนึ่ง
ก็พอมันเอาไป
เอาไปสองตัวมันดีตัวก็ดีอยู่นะ
โอ้ ฮัลโหลฮัลโหล มัน
มันนี่
มัน
นี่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  เกี่ยวกันหน่อย
เปิดน้ำแม็กของเสา
สู้นะเราบอกตัวก็เนี่ยกำลังได้ไม้
ตัวนี้ของกันนะโลนะตัวนี้เหรอ
กำลังได้ไม้นะเนี่ย
สามตัว
ที่บ้านฮะ
สามตัว 3 550
350
นี่ตัวนี้ป่า
จนบ่
เป่าสตังค์
มา
สองวัน
ก่อน
เดี๋ยว 2 วันจนกะ
มาจนกันบ่ จนจะจนได้นะต้องใส่สตางค์แล้วนะ
มันมีบีบวกตัวอันนั้นมันบีมดนี่โอเค
โอ้ยังได้น่ะ อันนี้จี้ลงไปจี้ลงไป
อันนี้เบอร์บีมั้งเหรอ
บี
สไตล์ของบ้านนั่นแหละนี่นะ
อันนี้บี บี
สไตล์ของปีแล้วเลยหน่อย
มันเล่น2A ตัวแล้วนะป้อม
หน่อย หน่อย
หน่วยกูไข่แกพอได้ก็
หน่อย สไตล์ของปีแล้วเลยตัวนี้
ปืนงามอ่ะตัวนั้น
เนาะ
ป่อเดียวกันแม่เดียวกัน
ปืนหมด
แววไข่หัน
เพิ่มลาไปนะ
2A บ่หน่วยเนี่ย
เราต้องใส่พอ
เดี๋ยวรอไอ้เลยกันหลุดเนื้อกับหลุดหนูแก๊ติ๊กติ๊กแก๊ติ๊กติ๊ก
วะหาแกง
กระเจกระหน่วย
แกนเหรอหาแกงไปเหรอ ขี้ขางนี่นะ ได้อ้อยพร้อมหนาหน่อย
อันนี้ขีดหน่อย
อ้อยเรา อ๋อเก็บ
เก็บอย่างไรก็เดี๋ยวค่อยเก็บกัน
มันไปใส่อ้อย
เงากี่จ้ะ
ใส่อ้อยไหน
โอเค
ไปกินตายอย่างบนมันลงเขาเดียว
ค่อยมา
แม่
อ๋อแล้วไปไหน
ก็หาว่าเนาะหาว่าเป็นกีดอีวะ
ต่อไปบินบีบวกนะครับโอ้
ก็บอกว่าเอาตัว A บวก 2A ก้อนเนี่ยโอ้ไข่หัน 2A
เรา 2A เดี๋ยวผม 2A แล้ว
สองเอวะ
ใครหันแต่ก็จะเคยหันมา 2A นี่นะ 2A จะเป็นยังไงครับ เข่าจะมี6เข่าก็6เข่านี่ก็สุดยอดเลยครับ
ผมจะขายครับ
ตัว 5,000
อ๋อ ตัวนี้เบย
แม่ไปซื้อของมา
ถูกใจอะห้ามเสียใจละตรงนี้นะ
ไปประชุมเถอะ
อ๋อ
มาได้ตัวนี้ฮะกับภูมิใจละเบย
เอาไว้พอแล้วเอ๋
ลงมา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 โอ้ต้องเอานะ กวาง
เป็นเม็ดเลยตัวนี้มาถึงสู้เลย
อ๋
ตัวจัดไง
นะ
อ
ป้
หัวเราะ
ตัวนี้
าเถอะ
เหงาพร้อมหน่อย
เน็ต
หัวเราะ
เหงาพร้อมหน่อย
2A ตัวตัวไหนนะ
สองเอตัวที่บ้านนะ
350
เอาเลยเอาเลยตัวนี้งามตัวนี้เหงา
ก็ได้แก้แล้วจะเป็นก่ะ
หัวใหญ่ก็
ขอให้ป้อมซื้อมาแน่ตัว400
400ยังพอเนาะ
มันจะได้ละแวว
เขาส่งมา
400 นะ
400 ว่ะ
ตัว 400
นะ
แล้วเขาจะไปขายจะไหนเนาะ
63ว่ะเจ๊มันว่าก็63เนี่ย
แล้วเขาจะไปขายจะไหนเนาะ
ก็ไปหาไปขายอะไรหาบอก
เออ
มันจะได้เอาไป
มันแล้ว
มันออกมันไปบัดได้เลยนะเจ๊อะ
ขาย
ไปผมได้
พอนี่นะพอเนาะ
ตือ
เอาละ
ตัวน้อยอ่ะ
ดอก
หัวใหญ่กว่า
มาถึงก็จับหัวผัวเลยเนาะ
โทรมาหาอย่าง
บอกไปยาของเราเอ็นดูเรา
อันนี้ไปมันได้ครับซื้อมา400ไปมันได้
เนาะ
เดี๋ยวไปไหน
ไปตอมได้ กลุ่มลบอ่ะ
ฮะ
เอกลุ่มอ่ะ
เหมาะเหตุ หัวมันใหญ่ด้วยมัน
ผมแน่น
ถ้า300ไปเป็นยังไง
มันจะมีอะไรยั่งนานี่มันก็จะเอน่ะแก้วเฮ้ย
เอ เนี่ยอันนี้ 2A ครับ
สองเอ
2A ครับ
สองเอ
นี่อย่างนี้มาอย่างนี้
2A นะครับ นี่
มาอย่างนี้มาเอาเอาหัว
มาส่งผัว
ปะโถ
ไอ้ยังก็พี่น้อง
หัวมาคนเดียว
ไหนตัวได้ไม่ได้แค่แฮม
อันนี้เนาะใส่เอาใส่นี่เนาะ
นี่ไงนี่ไง เออแลกเหรอ
มันม่วนเนาะพี่น้องมาพอเขาจะอี้นะ
แลกเหรอ ฮะแลกเหรอแลกตัว400ป้อมบ่
ใครเขาพี่น้องหันนี่น้องเกตให้นั่น
หาจะแก้ป่ะตัวนี้หาจะแก้ป่ะ
ทั้งเล่นพระตัวป่อมันแหม
ขอรุ่นพอสักอันเหรอ แลกเหรอหน่วยเอาแลกของป้อมฮะเนี่ยตัว400แลกตัว400อ่ะหน่วย
400ว่ะ
เออ
64 63ว่ะ64ว่ะแล้วจะ
มาเอาวะ
เอาไปขายยังไง
มาแลกอะ
ตัวนี้ก็จะใหญ่หน่อยพ่อเนาะ
นี่ก็คมดีขนาด
2A อะ
บี
บี
บีตัวเขาบี
บีมได้
บีบวก
ป่ะเนี่ย
บีบวกบีบวก
บีบวก
บีบวก
บวก
ห้องรับกะ
อืม
แม็กประจำหัว
เขาไม่ได้เข้าหมดจ้อง
ใช่แม็ก
ปีนี้
กระเพาแล้วนะยุจานแน่
ปอกินนั้นนั่นแหละป้าไหนอยู่ป่ะ
พัดลมจะเป่ากวางเลย
แก้ว
แบตพัดลมหนี
ป้นแน่แววแต่เนี่ยใส่จานมือมัน
2B มันก็จะใหญ่มาหน่อย
เหงา
เงา
ตันได้กินมันตันได้กินแต่มันตันได้ลงเขา
มันตอนนี้
แล้ว
แซงแม็กกลับมากี้ไปซัวกันเลย
เดี๋ยวนี่เนี่ยนะเนี่ยเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเรามา
ทุกคนไปประชุมยัง
มันต้องปล่อยมันไอ้หนุ่ยต้องปล่อยมันกินนะมันลงเขา
ฮะ
ไอ้เจี๊ยหายไปไหนหมดโหนะ
โอ้โหกับไอ้มันก็หู
มันขอหานี่น้องบานก็ไปดวนนั่นก็
อ๋อเออแก้วน้ำไอ้ แก้วน้ำ
มันโกงะ ก็เนาะหันอยู่นะ
เอาว่าเจียกนี้ขายอยู่นะ
คนนั้นไปหมู่บ้านกี่คนอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
ไอ้เจี๊ยไอ้ว่าใส่ไว้ในลังให้จับก็ได้เดี๋ยวเสาะเดี๋ยวไป
มีคือบ้านเก๋แล้วมี
ก็ไอ้ลื้อบ้านมันก็อันนั้นกะ เป็นป้ายอ่ะ
หวาน
เอาคิดตังเท่าไหร่